สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หน่วยที่ 3 ของเรานะคะ หน่วยร่างกายของเรา วันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับร่างกายของเรานะคะ ร่างกายของเราประกอบไปด้วย ตาทำหน้าที่ในการมอง หูทำหน้าที่ในการรับเสียงหรือการได้ยิน ปากทำหน้าที่ในการรับประทานอาหารหรือพูด จมูกทำหน้าที่ในการดมกลิ่น มือทำหน้าที่ในการหยิบจับสิ่งของ เมื่อเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับร่างกายของเรากันไปแล้ว ต่อมาเรามาเรียนรู้วิธีการดูแลร่างกายของเรากันดีกว่าค่ะ 1. รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ 2. แปรงฟันทุกครั้งหลังรับประทานอาหารและก่อนนอน 3. นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ 4. ดื่มน้ำเปล่าบ่อยๆ 5. หลีกเลี่ยงการอยู่พื้นที่เสียงดัง 6. ไม่ควรแคะหูหรือนำสิ่งของเข้าหู 7. ล้างมือบ่อยๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับร่างกายของเรากันไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวันเปิดเรียนค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย